ประชาชนทยอยเข้าร่วมกิจกรรมวันวิสาขบูชาซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ สี่ มิถุนายน และก็ยังเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาด้วยครับ เจ้าคุณพรหมสิทธิ์ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรวิหารเปิดเผยนะครับว่าประชาชนทยอยมาร่วมฟังธรรมและเวียนเทียนตลอดทั้งวันพร้อมกับแนะนำให้คนไทยนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแนวทางในการปฏิบัติในชีวิต
คือปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลหลายๆอย่างตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่พระราชินีตั้งแต่พระสมเด็จพระบรมราชาธิราชเนี่ยนะถือว่าเป็นปีมหามงคลของประเทศไทยของเรา ดังนั้นแล้วอีกอันหนึ่งคือสถานปีของความเป็นมงคลก็คือว่า เรียกว่าปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีในการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นหลักธรรมที่ คือโดยรวมก็คือว่าเป็นคำสอนที่ให้เกิดความสันติสุขทั่วโลกในมวลมนุษย์ทั้งหลายนั่นเอง
จริงๆก็อยากสอนให้เขามีสมาธิมีสตินะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ตัวเองพ่อก็พาเขาสวดมนต์ทุกคืนนะคะแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ในโอกาสสำคัญสำคัญถ้ามีโอกาสก็จะพาเขามาดูบรรยากาศ แล้วก็จะคุยกันก่อนว่าวันนี้สำคัญยังไงแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากเสร็จพิธีเจริญพระพุทธมนต์จิตตภาวนาเนื่องในวันวิสาขบูชาแล้วนะครับก็จะมีการเทศนาแบบประยุกต์กับสื่อสมัยใหม่หลังจากนั้นคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนก็จะเวียนเทียนพร้อมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปบนบรมบรรพตวัดสระเกศต่อไปครับ